จริงเด็ดครับ นี่กับสิ้นปีก็ต้องมีใบประกาศดาได้ดาครับครับครับต้นแบบก็อะไร
โอ้ยเดี๋ยว ขอจากนายกปูนู่นนะ หยุดมาแต่วันไหนแล้ว
หลายวันแล้วครับหลายวัน
เดือนนี้เนี่ย
เป็นอาทิตย์วะครับ
เป็นอาทิตย์แล้ว บ่กินงานไหนเบิ่งแล้วที่บ่กิน
ที่ไปกินเรื่องงานแต่งงาน บ้านผู้ช่วยปอดครับ
บ่ได้ไป
ไปครับไปตั้งแต่วันกลางคืน
เขาบ่มีเราเลยบ่ได้กินี
ม ครับเรามากครับแต่งงานเรามากที่นี่ก็เป็นงาน
แต่ว่าวันนี้ผมว่าหน้าตาสดใสดูเป็นผู้เป็นคนมากเลยนะ
วันกำนันกันที่เลยก็ไปหมดทุกหมู่บ้านนะครับผู้ใหญ่ครับวันนั้นก็เรามาก
เขาก็กินกัน
เขากินนั่งป้นมุ่นอะไร
ผู้ช่วยใจแข็งไม่กิน
ครับใจแข็งได้ครับใจแข็งได้
สาธุ
ต้องการนี่ครับ
สงกรานต์นี่ก็จะไม่กินไม่เมา
ผ่าน ผ่านผ่านผ่านแน่นอนครับ
ขออนุโมทนา แล้วก็ต่อไปด้วย
ครับครับ
ผมจะเป็นกำลังใจให้
ครับครับขอบคุณมากครับ
<laughs> ขอบโอเคโอเค